เสียงเบาข้างใน
กวินนะครับ
จอสครับ
ยังก็ช่วยแล้ว โอเคค่ะ ได้ค่ะ โอเคดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะ
ได้
เสียงไม่เข้านะ โอเคดีค่ะ อ่ะโอเคงั้นเริ่ม ใครเป็นต้นเสียงให้พี่
ครับ
โอเค5 4 3 2สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันวันที่แบบงานใหญ่
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ความตื่นเต้นเต็มร้อย
ตอนนี้เริ่มแล้วฮะ ก็ตื่นเต้นจนซ้อมตื่นเต้นในวันที่เราทราบว่าจะมี fan con ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็รีบเช็คตารางกันเลยว่าเรามี เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาจอสกับกวินบินไปต่างประเทศไป fan meeting ค่อนข้างบ่อย แล้วก็รวมถึงแบบถ่ายซีรีส์เรื่อง Only Friends ด้วย ก็เลยพยายามดูตาราง เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันเต็มที่เราออกมาให้มันดีที่สุด ก็จนถึงตอนนี้ก็มีช่วงอาทิตย์หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยใกล้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซ้อม จนไม่หายตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้กลับมาก็จะเริ่มแล้ว
หายตื่นเต้นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นหลังเวทีอะแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแล้ว
อ่า
แล้วก็มีถ่ายรูปกัน benefit อะไรเรียบร้อย ก็รู้สึกได้ถึงว่าเขาแบบตั้งใจที่จะมาดูเราจริงๆอะครับ ก็ ผมคิดซะว่าเรามาจอยไปด้วยกันมา enjoy ไปด้วยกันมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นประสบการณ์ที่มันจะไม่มีวันลืมเลย ก็ เป็น memory ที่ดีด้วยกัน
เมื่อกี้รับ energy จากแฟนๆมาเยอะ
ล้นเลยฮะตอนนี้
ว่ามันแบบว่าแบบมั่นใจมันแบบพร้อมกับเขาหรือเปล่า
เราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
ก็เหมือนรู้สึกว่าพอไปเจอแฟนคลับมันจะแบบมัน เหมือนเป็นการ warm up นิดนึงว่าแบบเราจะเจอกับใครบ้างเราจะเจออะไรบ้างในงาน แล้วก็แต่ว่าดูทุกคนแบบเขาก็ดีใจที่แบบอยากมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับเรา ก็ดีใจครับที่แบบเป็นได้เห็นภาพนั้นตอนที่เราจะเล่นโชว์
อืมแฟนๆจะได้เจอความ invisible ยังไงบ้างวันนี้
แน่นอนครับ เราก็จะ walk through the journey of Invincible ไปด้วยกันนะครับ
อืม
คือมันต้องย้อนความว่าทุกอย่างมันก็เกิดมาจากซีรีส์เรื่อง My Golden Blood ใช่ไหมฮะที่มันมี success ขึ้นมา แล้วก็เพราะว่าแฟนๆเขาคอยสนับสนุนทาง X แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียมันก็ทำให้เรามีวันนี้อะครับ มันทำให้เรา มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกระแสมากพอที่จะจัดแฟนคอนขึ้นมาได้
อืม
ก็
ก็เป็นวันที่แบบ
ดีใจ
คิดว่าเราสองคนก็ เหมือนรอมานานเหมือนกัน
ใช่คือเราก็คิดไว้แล้วมันต้องเกิดขึ้นเพราะเราก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราสองคนนะครับแล้วพอมันเกิดขึ้นจริง
อืม อืม อ่ะ
ๆ เราก็ เดี๋ยวถึงเวลาที่อยู่บนเวทีจริง ๆ มันก็จะต้องแบบผมจะพยายามบอกตัวเองว่าให้อยู่กับ moment ให้ได้มากที่สุดอะครับพยายามอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าที่เราซ้อมมาหนักมากๆมันผ่านไปหมดแล้ว
เออเออ อืม
ใช่
วันนี้เราคือปล่อยจอยแล้วเราคือ
เราจูนกันไปแล้ว
อืม
ปล่อยของแล้วเราให้มันแบบหลับตาปุ๊บแล้วมันไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมโชว์หลากหลายเนาะวันนี้
คุณก็เดี๋ยวผมหลับตาคุณก็จูงผมไปด้วยแล้วกัน
เอา ปล่อยใจไปเลยใช่ไหมวินเออ
ปล่อยใจไปเลยใช่ครับ
เออเออความหลากหลายเออ
เรื่องของสไตล์นี่แน่นอนครับว่า
อืม
พวกเราโชคดีมากๆที่เพลง
อืม
เราก็ที่เราเลือกมาคือมันโอเคหมดเลยมีทั้งความเป็นไทยมีความ
อ่า
unique มี characteristic ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
เออ
เดี๋ยวไม่อยาก spoil เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะต่างกันยังไงแต่ผมว่ามันเป็นโชว์ที่สนุกมากๆเลยครับ
ผมว่ามัน สนุกแล้วก็มันหลากหลายด้วยครับอาจจะแบบ
อืม
หลายอารมณ์มีหลายๆแบบ
ครับ
ไม่อยากพูดเยอะครับแต่มันมีหลายอย่าง
ได้โชว์ ทุกอย่าง
เออ
มากๆ
ทุกอย่างจริงๆ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรไว้บ้างแต่ว่า
อืม
ผมว่าก็ครบอยู่ครับ
ได้เห็นบอก25%ของโชว์จะมีความคลั่งรักเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ
ครบ 25เองเหรอ
เอออุ๊ย
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ผมไม่เคยเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วผมไม่ศูนย์ก็ร้อยเลยครับ
อ่า โอ
ในเรื่องของความเต็มที่กับทุกอย่าง
้ อ๋อ ยังไงคะกวิน
ก็ คิดว่าของผมแบบ อย่างที่ผมบอกอะเพลงที่ผมเลือกมาทุกอย่างก็คือแบบ
ครับ อืม
ผมว่ามันหลายอารมณ์มากๆถ้าแบบ
ครับ
คือมันไม่สามารถแบบ แบบข้างรัก50หรือแบบอาจจะมันยิบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันแบบมันผมรู้สึกว่ามันครบทุกอย่าง
เอออ่าอ่า เออ อืมเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เงี้ยเนาะบนเวทีนี้
อยากเล่น
อืม อย่างตอนที่เห็นบัตรแบบโซเอาอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ดีใจครับที่กระแสตอบรับดีแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมาเจอเรา
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่า ชาวต่างชาติที่เขาบินมาเหมือนเมื่อกี้ก็เราก็มีโอกาสได้เห็นว่า
อืม ครับ
ผมก็จะพยายามเช็คว่ามีมาจากประเทศอะไรบ้าง
อ่า
around the world เลยใช่ครับ
แล้วเช็คได้ประเทศอะไรบ้างอ่ะ
ที่เห็นก็แน่ๆก็มีที่แบบเซอร์ไพรส์ก็คือมีอินเดียมี
อืม
มาจากปารีส
อืม
อิตาลี มาจากอเมริกา
ซ้อมทันไหมภาษาเผื่อทักทาย
อ๋อ
เออ
<laughs>
เออฟังเลย
อันเนี้ยน้องไม่ทัน ทันเลย
ได้
เออ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ๋อ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปดูที่บนเวทีดีกว่าครับ
อ่า
ครับ อุ้ย
พูดอะไรได้บ้าง ถ้าพูดแล้วก็รู้หมดเลยนะ
พูดถึง guest เหรอ
เออ
guest ต่อไปแล้วกันนะครับ
อืม
guest G U E S S
แต่แบบ
เดาต่อไป
รู้สึกว่าอ่ะ
ผมว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่แล้วเพราะว่าเราที่เราเลือกมาแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนมัน อ่ะขอให้ reaction ไม่ได้ เออ เนาะ
ก็รู้สึกว่าเลือกมาที่มันเหมาะกับเรา
อืม
เรา ตั้งใจ
อืม
ก็จะมี story หมดเลย
อืม
ว้าวอยู่แล้วว้าวแน่นอน ทุกคนว่า
แฟนๆเออ
ผมไม่ทราบว่าเขาเดาใครบ้าง หรือว่า ทีเบก้าไม่อาจจะไม่ได้แสดงแล้วเป็น
ไปแล้ว
virtual reality แล้วเขาก็อาจจะมา
โอ
แบบ
้
เป็นซูม ตอนนี้เขาน่าจะอยู่
ชื่อเสียงออฟกันเดบิว
ใช่ไหม
มาโผล่นี่
อันนั้นคงไม่อยู่แน่ๆนะครับ
คือผมกับกวินมี คือชอบ spoil ตลอดเลย
ก็ลองมาดู
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีนะ so far so good เมื่อกี้เกือบแล้ว
เออ
เดี๋ยวผม spoil หรือว่า
Both of us
Both of us เออ ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่
ขอ digital footprint ด้วยนะฮะ
แบบ คอยเบรก
แท็กมาด้วย
มากกว่า
มีลูกชายไหมคะลูกชาย
วินเหรอครับ มาอีกแล้วฮะ
เมื่อวานก็เจอกันพอดี
แล้วก็ รับแขกข้างหน้าเวที ข้างหน้างาน ครับน่ารักครับ
อืม
เห็นกำไลใส่คู่กันไหม
คือเราก็เราทำไว้ตั้งนานแล้วครับผมทำไว้แบบเหมือนพอ รู้ว่าต้องเล่น Golden Blood เราก็มี list ไว้แล้ว
แซวกำไลไหมคะใส่คู่กัน
อ๋อเอาเลยพี่
ว่าเราในค่ายเราแบบเราชอบเพลงอะไรบ้างนอกค่ายที่มันพอเป็นไปได้รวมถึงเพลงภาษาอังกฤษด้วย
พี่ถามได้เลยค่ะ
เพราะว่าผมเองก็ ถ้าได้ร้องเพลงสากลเนี่ยเราก็จะ happy มากๆเลยเพราะเราก็ถนัดฟังเพลงสากลมากกว่า ส่วนพอขอไปปุ๊บเนี่ยก็ 70-80% ที่ขอไปก็ได้หมดเลยแล้วก็มีที่เขาเสนอมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เพลงนี้แบบดีมากเลย นะเหมือนเพลงเปิดแล้วกันเพลงที่เขา เสนอมาแล้วแบบเฮ้ย เราเคยฟังเพลงนี้เหรอไม่ เนาะมัน such a good opening song
ใช่ รู้สึกว่ามันสนุกแต่ว่าเราก็ต้องพอฟังแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ของเพลงอีกทีหนึ่ง
ซ้อมเลยฮะ
เราจำ ทุกอย่าง
แต่ว่าจะได้เห็น character ของเราทั้งสองคนชัดเจนในเรื่องของ music
อืม
ครับว่าจอสมี music taste ประมาณไหน
อืม
กวินมี music taste ประมาณไหนมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราโชคดีมากที่เพลงที่เราเลือกไปอ่ะมันได้หมดเลย
อย่างเรื่อง dance ที่บอกแฟนๆไว้ว่าจะมีให้อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบ
ถ้าไม่มีก็แบบแปลกเนาะก็ต้องมีให้เขาหน่อยแล้วเขาก็ขอขนาดนี้คือผมอ่ะเขาเห็นผมเต้นมาตั้งนานอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนนี้
เออ เออเออ เออ อ่าอ่า เออ
คอยดูว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
เอวจะเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นยังไงเป็นยังไงอืม
นี่ก็ ไม่ธรรมดา ก็ยังขยับได้อยู่ไม่ได้เริ่มสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วกัน
<laughs> อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยก็แข็งมากเดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวไป warm เดี๋ยว warm เดี๋ยวยื่นให้เดี๋ยวยื่นให้
เออ ยังไงกวินมั่นใจหรือยังกับการ dance ของเรา
การ dance
อืม
ก็ผมก็รู้สึกว่าซ้อมมาแน่นพอสมควรแล้วก็วันนี้ก็ดูพร้อม
อ่า
ก็ไม่ให้แฟนร้องเพลงดูจอยเท่าไหร่
อืม
แน่นอน ผมรู้สึกว่าแบบ กดดัน
เหรอ
คือตอนแรกอะผมรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นสายแบบ vocal มากๆขนาดนั้นตอนที่เราแบบ รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตตอนที่เราเริ่มซ้อมกัน ผมรู้สึกว่าเห็นแบบการพัฒนาของเขามาแบบ เยอะมากๆเลยตั้ง
อืม
แต่เดือนที่แล้วจนมาเดือนนี้ผมรู้สึกว่าพัฒนา เยอะมากๆก็เดี๋ยว รอดูกัน
พี่จอร์จให้คะแนนการ dance ของกวินหน่อย
ผมว่าจริงๆเขาเป็นคนที่ถ้าทำอะไรได้ทำจริงๆแล้วมันจะเรียนรู้ได้เร็วนะแต่ว่าเขาจะชอบจับกีตาร์มากกว่าไง
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็พยายามดึงออกมาจอยให้อะไรมากขึ้นสุดท้ายแล้วผมว่ามันอยู่ที่
อืม
เรา enjoy กับมันหรือเปล่าเราอยู่กับ
อืม
moment เราพยายาม feel กับ music กับ groove กับ rhythm มากกว่าไอ้เรื่องของการว่าขยับเก่งนู่นนี่นั่นตัวแข็งอะแต่ถ้า
อืม อ่าอ่าอ่า
inner มันได้อะ
อ่า
มันก็ได้เนาะ
อ๋อเน้นที่ inner
ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่า
อืม เนอะเห็นเมื่อกี้เขาแฟนๆเขาแซวถึงกำไลคู่วันนี้ต้องใส่ขึ้นเวทีหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูดีกว่า
เออเหรอ <laughs>
รอดูดีกว่า
เออ <laughs> อ่าโอเคมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมแบบว่าเออมาสนับสนุนเรามาถึงตรงนี้ละ
ก็
อืมอืม
ครับ
อืมอืม
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในฮอลล์กำลังจะเข้าไป
พอแล้วพอแล้ว
perform ด้วยกันหรือว่าที่ดูอยู่ทางที่บ้านนะครับที่ support เรามาถ้าไม่มีพวกคุณก็
เออ เดี๋ยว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  อืม
ไม่มี Joss Gawin Invincible Fan Con เกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมารวมถึงที่ผ่านมาเลยแหละที่ผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไร
ครับ
ใหม่ๆหลายๆอย่างเยอะมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ผม
อืม
สนุกมากก็ขอบคุณที่ทำให้ผมได้ มี experience แบบนี้แล้วก็หวังว่าเราจะสนุกไปด้วยกันนะครับส่วนคนที่มาไม่ได้แล้วหรือว่าดูอยู่ที่บ้านนะครับก็
ครับ
สามารถซื้อบัตร Live ได้นะครับ Thai Ticket Major นะครับ
Well, thank you guys for, first of all, for coming here this early. Like some of them have been here since like the morning, and yeah, we just
ร้อนร้อนเก็บไว้ร้องบนเวที
really appreciate that. And
ตอนนี้ร้อนอยู่
we did all our best for you guys, and hopefully you guys can see it. Thank you.
อืม ส่วน
โอ้ เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะเดี๋ยวดู
อุ้ยอุ้ยเริ่มถามคำถามยอดฮิต
เวทีดีกว่าฮะ
ตอนนี้มันยังแบบ
ไม่มันจะมีคำถามยอดฮิตว่าวันนี้จะมีคนเสียน้ำตาไหมอะไรอย่างนี้เออ
ยังตื่นเต้นอยู่นะ
คนดูไงฮะ
คนอุ้ย
แต่ไหลพวก
เออ
ผมซ้อมมาแล้ว
ว่า
ผมซ้อมฮึบมาแล้ว
อ๋อ แล้วก็วินล่ะกวินล่ะเราซ้อมมาหรือยังเราซ้อมพึบหรือยัง
ไม่ร้องไม่ร้องยังไม่เห็นน้ำตา
ร้องเพลงอย่างเดียวครับไม่ร้อง
เออ
ก็ยังเป็น struggle อยู่นะฮะแต่ว่าก็น่าจะคิดว่าน่าจะทำได้ครับ
จ้า คนรอดู
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะงั้น insert เนาะ
ขอบคุณครับ
มี insert ไหมคะ
เชิญค่ะ
กล้องไหนกล้องไหนอ่ะโบกมือ bye bye พี่ฝากโบกมือ
กล้องกลางค่ะ
bye bye กล้อง พี่เขาเห็นไหมเห็นไหม
โอเค
อ่ะเป็นวิดีโอค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ